เริ่มมาจากชั้นหนึ่งเลยนะครับบรรยากาศต้องบอกว่าแฟนๆรอทักทายคุณมาร์คกันมาแต่เช้าเลย เสียงกรี๊ดจากชั้นหนึ่งดังขึ้นมาถึงชั้นแปดตรงนี้เลยนะครับ จริงๆแล้วแฟนของคุณมาร์คอยู่ทุกชั้นเลยต้องใช้คำนี้ดีกว่า วันนี้สนุกแน่นอนครับ กำลังถึงโซนอีเดนแล้วนะครับ โอ้โหแฟนๆเยอะมากครับ พี่มาร์คยกมือไหว้ด้วยนะครับ แฟนแบบน่ารักเป็นกันเองแบบใกล้ๆเลย คือ The One Day วัน The One แห่งชาติ สองพันยี่สิบสี่ ที่ยิ่งใหญ่สมคำร่ำลือฮะ ยิ่งใหญ่กว่าเดิมเป็นแบบนี้ครับ วินาทีแห่งความสุขวินาทีประวัติศาสตร์จริง ๆ ครับ อยู่บนเวทีกับเรานะครับ ตอนนี้นะฮะคุณมาร์คต้วนนะครับ พร้อมกับผู้บริหารคนสำคัญทั้งสองท่านนะครับ โอ้โห The One Day ยิ่งใหญ่จริง ๆ นะครับ What a great day today to have you here. Thank you very much. ว้าว สุดยอดจริง ๆ นะครับ ก่อนอื่นเลยนะฮะ All your fans are here. คุณมาร์ค first of all, would you like to say hi to your fans?
Uh, hello everybody, สวัสดีครับครับ
น่ารักมาก ๆ เลยนะครับพี่พี่ผู้บริหารก็ไหว้แล้วก็สวัสดีกันด้วยนะครับ บรรยากาศเป็นกันเองมาก ๆ เลยนะครับ This is so good. The vibe is so good. So โอเค ตอนนี้พี่ๆสื่อมวลชนเริ่มถ่ายภาพนะครับ Have a seat first. เรียนเชิญนะครับ นั่งก่อนดีกว่า โอ้โห วันนี้ตื่นเต้นไปด้วยครับ So exciting for this big big day, right?
Yes.
<laughs> So how do you do?
Good, how are you?
Yeah, I'm doing doing great.
Nice to see you again.
Nice to see you again too. So วันนี้นะครับก็คือทักทายกันนะฮะว่าเขาสบายดีนะครับ เริ่มต้นนะฮะขออนุญาตคำถามแรกเลยมาทางผู้บริหารของเราก่อนดีกว่า คุณโกวินครับ อยากทราบครับ งานครั้งนี้ The one and only คนเดียวที่คิดถึงเลย คุณมาร์คต้วนทำไมถึงเป็นคุณมาร์คครับ
ก็จริง ๆ แล้วถ้าเกิดเมื่อกี้เห็นวิดีโอไลฟ์วิดีโอก็ก็
เข้าใจเลยนะครับ
เข้าใจอยู่แล้วไม่ต้องไม่ต้องอธิบายมากมากกว่านั้นแล้วครับ
ชัดเจนครับ
ก็ตอนตอนที่เราเราคัดเลือกเราก็มีการสอบถามคนหลาย ๆ คนเหมือนกัน แล้วก็มาร์คต้วนก็ถือว่าเป็นเป็นคนหนึ่งที่เอ่อทาง Membership ของเรามีความปลื้มมาก แล้วก็ชัดเจนมาก ๆ เลยว่า ทุกคนก็มีมีมีความประทับใจกับกับ world class เขาเรียกว่า celebrity คนหนึ่งที่ที่คนไทยนี่ชอบกันหมดทั่วประเทศอยู่แล้วครับ
ครับ So I asked him why why you? He said that did you see the live video right there here? Yeah, that's the reason. All your fan, our uh, the one members, all your fans. So that's why the only one is you.
Thank you. Thank you.
That's the reason.
Anytime.
Thank you for having me. <laughs>
<laughs> Sure, it must be you. Okay, let's move back to พี่จ๋านะครับคุณมาร์ค Okay, so <laughs> as we all know that this this is the greatest event of the year um, by the one that we collaborate with Central The One Credit Card. You play a very important role to be a part of this huge event. How do you feel?
Um, I feel very honored to be a part of this, and uh, I just want to thank you, um, them just for giving me the opportunity. And uh, yeah, I think a lot of fans came out to show a lot of support uh, for this day, and uh, I think um, it's it's been great so far. So you know, I look forward to the future.
ครับก็เป็นวันที่ดีนะครับก็ขอบคุณที่วันนี้ได้มีพี่มาร์คมาอยู่ด้วยกันเนาะแล้วก็ขอบคุณแฟนๆที่วันนี้ให้เอ่อการสนับสนุนแล้วก็มาส่งกำลังใจให้กับพี่มาร์คเยอะมากๆเลยดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งกับงานครั้งนี้นะครับโอเค let's ask to คุณกวิน once again, our executive อยากรู้ครับคุณกวิน ความประทับใจของการได้จัดงานครั้งใหญ่ครั้งนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ผมจริงๆเราต้องต้องขอบคุณทุกคนที่ที่เกี่ยวข้องในการที่ทำให้งานตรงนี้เกิดขึ้น ไม่ว่าพนักงานหน้าร้านในการที่จะเชียร์แล้วก็บอกให้ให้ทุกคนได้ได้รู้ว่ามีงานตรงนี้มีมาร์คต้วนมาอยู่นะครับรวมถึง partner ของเราแต่ละคน Central The One Credit Card ก็ก็ช่วยร่วมมืออย่างอย่างเต็มที่ในการที่ทำให้งานตัวนี้เกิดขึ้นได้ partner ของเราทุกคนในในในเครือเซ็นทรัลทั้งหมดที่ร่วมมือกันช่วยแรงไม้แรงมือทั้งหมดในการที่ดึงให้มีโปรโมชั่นดีๆ ให้กับ member ของเรา มี engagement ดีๆ ให้กับ member ของเราเพื่อให้วันนี้เกิดขึ้น รวมถึงพนักงานของของ The One ด้วยทุกคนที่จริงๆแล้วกว่าจะทำให้งานตัวนี้เกิดขึ้นได้เราใช้เวลาทั้งหมดเกิน หก เดือนในการที่จะมาคุยว่าจะเอาใครมาอันแรก อันที่สอง work กับ partner แต่ละคน รวมถึงระบบหลังบ้านในการที่ต้องสร้างขึ้นมาเพื่อให้แฟนแต่ละคนมา register แล้วก็มาร่วมงานทุกๆวันนี้ด้วยครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยครับ
ยอดเยี่ยมจริงๆเลยนะครับ So he said that for this day, work back backward like six months ago, that's the day one. They planned everything, and he would like to thanks to all the partners and important um, staff, even the team of sales, everybody who make this event possible. Okay, let's move to คุณอาทิตย์นะฮะคุณอาทิตย์ครับผม
ครับผม
อยากทราบครับพันธมิตรคนสำคัญของเราวันนี้ที่มาร่วมจอยกันด้วยนะฮะก็คือ Central The One Credit Card นั่นเอง ความรู้สึกที่ได้มาจอยเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ก่อนอื่น รู้สึก surreal นิดนึงนะครับ ที่จะได้นั่งอยู่ข้างๆ ศิลปินระดับโลก K-pop ระดับโลกอย่างนี้นะครับ รู้สึกตัวเองหน้าตาแย่ด้วย
Uh, uh, maybe let me answer ขออนุญาตแปลนิดนึงครับ Um, he said that he feels surreal sitting next to the world class artist like you.
And I feel a little bit ugly right now.
<laughs> No, no, no.
Not true, that's not true.
Looks very handsome tonight too.
ขออนุญาตไม่แปลเมื่อกี้แล้วนะครับพี่อาร์ตครับ <laughs> เชิญครับ
ครับก็มีความยินดีมากนะครับที่ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งเมื่อกี้อย่างที่กล่าวกับท่านสื่อมวลชนแล้วนะครับที่ที่จะเป็นส่วนหนึ่งของ The One Day ในปีนี้นะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเมื่อกี้ลืมบอก ถ้าเกิดว่าดูในเรื่องของอาความสำเร็จดีกว่านะครับ ก็ยอดสมัครบัตรเครดิตของเราในช่วงที่มีโปรโมชั่นพบมาร์คต้วนเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ
ว้าว
เพราะเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยพี่ก็ตกใจพอสมควรนะครับ เมื่อกี้ตอนที่เดินเข้ามาขึ้นมาจะร่วมงานเนี่ยก็เห็นน้องๆที่เขาเป็นแฟนคลับเนี่ยเริ่มเริ่มมีคิว เริ่มวนแล้วพี่ก็งงว่าตอนแรกเป็นแบบเอ้านี่เป็นแบบมีเซลล์หรืออะไรหรือเปล่า เพราะว่าเรา ไม่เคย experience ใช่ไหมแต่ว่าก็พอขึ้นมาก็รู้ว่า อ๋อโอเค ทุกคนมาเพื่อเพื่อเพื่อเจอคุณมาร์คนี้นะครับ ก็รู้สึกยินดีมาก ๆ นะครับ แล้วก็หวังว่าปีหน้าคงมีอีเวนต์ดี ๆ อย่างนี้ ให้เราเป็นส่วนหนึ่งอีกครั้งนะครับ ก็ Central The One Credit Card นี่รู้สึก very honored to have you. um, we're very very privileged and and we hope that um, we can join this uh, magnificent event again next year. Thank you.
ขอบพระคุณมากเลยครับคุณอาร์ต ครับ
We, we, we hope to see you next year as well.
Definitely. If you guys have me, I'll be here. <laughs>
Woo. Do you want it? Yes, this must have happened, right? ขอบคุณมากนะครับ คุณ Mark so um, uh, let me translate a bit from our executive. คุณอาทิตย์ said that because of you, thanks to you, the application rate of the credit card rises three hundred fifty percent. Yes, comparing to normal rate. Thanks to you. A round of applause. ปรบมือให้กับคุณมาร์คอีกครั้งหนึ่งนะฮะสามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์
Yeah. It's thanks to the fans for supporting the event, you know.
อ่าน่ารักมากเลยพี่มาร์คบอกว่าเป็นเพราะแฟนๆที่น่ารักทุกคนนะครับ เอาล่ะ last but not least, okay, so คุณมาร์ค do you have anything that you wanted to say to our the one member or to your fans?
Um, I just wanna thank everybody for supporting, uh, The One, this event. And I know there's, you know, a lot of people behind the scenes preparing this event, and, uh, I wanna thank everybody. And I wanna thank you guys for giving me the opportunity. And, uh, I'm just glad to be here. And, um, yeah, I was just, I'm just glad to see all the fans and get to meet everybody.
And we are so thankful as well.
Enjoy Bangkok.
Yes, definitely. Always, always.
Thank you.
โอ้ยนะฮะเต็มไปด้วยคำว่าขอบคุณจริงๆบนเวทีแห่งนี้นะครับพี่มาร์คขอบคุณจริงๆ ขอบคุณแฟนๆขอบคุณสมาชิก The One ขอบคุณทุกคนนะฮะที่มีส่วนสำคัญที่ทำให้งานครั้งนี้ได้เกิดขึ้นนะครับ เอาละครับทุกท่านครับต้องบอกว่าวันนี้เป็นความสุขนะฮะเป็นเรื่องราวดีๆนะครับที่เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะประมาณสัก สิบเจ็ดนาฬิกาสมาชิก The One นะครับที่มีสิทธิ์ร่วม Meet and Greet ก็เตรียมตัวเลย ประตูจะเปิด สิบหกนาฬิกาให้เข้าร่วมสู่โซนกิจกรรมนะครับ Obviously this is an historic day, so ladies and gentlemen, let's take this moment to capture the memorize to, to memorize all the moments, right?
Yes, sir.
Okay, let's have a photo session. ขอเรียนเชิญนะครับถ่ายภาพร่วมกันนะครับพี่มาร์ค kindly stay with us a bit longer, yeah, on the stage. ช็อตที่หนึ่งนะครับ เรียนเชิญครับพี่มาร์คอยู่กับเรา คุณมาร์คแล้วก็คุณกวินครับ เอ็ม ดี จาก The One นะครับ เรียนเชิญนะครับพี่พี่สื่อมวลชนครับ เรียนเชิญพี่พี่สื่อมวลชนกล้องไหนยกมือเลยนะครับ โอเค in the middle, please. ความพิเศษนะฮะ The One Day นะครับมีโอเค at the left side.
ขอขวาหน่อยครับหน้าเวทีฝั่งขวา
ยอดเยี่ยมเลยนะครับพี่พี่สื่อมวลชนครับ ขออนุญาตยกมือทีละกล้องนะครับ <laughs> นี่คือช็อตที่หนึ่งครับ
ได้ไหมครับ เรียบร้อยนะครับ
เรียบร้อยนะครับ เอาอีกด้านขวานะครับ ด้านขวา Another shot at the right hand side.
ยกมือได้เลยครับพี่พี่
คุณมาร์ค kindly stay with us. ขอบคุณมากครับคุณกวินครับเรียนเชิญคุณอาทิตย์รุจิรวัฒน์นะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งคุณกวินจะกลับมาถ่ายภาพร่วมกันต่อนะครับ
ต้องนี้กันเลยครับ
เมื่อสักครู่นี้นะครับ คุณอาทิตย์บอกว่าเป็นความรู้สึก surreal มากๆนะฮะ เป็นความสุขครับที่เกิดขึ้นแล้วผมก็เชื่อว่าแฟนๆก็รู้สึกแบบนี้เหมือนกัน surreal มาก เพราะเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับพี่มาร์คคุณมาร์คของพวกเรา ก็จะมาอยู่ใกล้ๆกับแฟนๆของ Surreal โอ้ยมีเสียงกรี๊ดด้วย <laughs> Because all of us are your fans as well. เรียนเชิญอยู่กับที่เลยนะครับเรียนเชิญคุณกวินอีกครั้งหนึ่งนะครับ คุณกวิน once again join for the shot. That's a great shot. หลังจากนี้นะครับจะมีผู้บริหารเพิ่มเติมนะครับอีกหลายท่านครับ At the middle. เรียบร้อยนะครับ
เรียบร้อยนะครับ
uh, at your left hand side, please. ต้องขอขอบคุณจริง ๆ นะครับ ที่วันนี้ทุกภาคส่วนได้ร่วมกันนะฮะให้เกิด The One Day ที่ยิ่งใหญ่ และ The One for the One แบบนี้นะครับ Kindly remain with us on the stage. และขอเรียนเชิญครับคุณปิยวันลีละสมภพครับ รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ฝ่ายการตลาดบริษัท Central Retail Corporation จำกัดมหาชนครับปรบมือต้อนรับท่านด้วยนะครับ เรียนเชิญคุณจิรวรรณวัฒนสมบัติครับ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ฝ่ายการตลาดบริษัทสรรพสินค้าเซ็นทรัลจำกัดครับ เรียนเชิญคุณนพดลพลายประหารครับ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ฝ่ายการตลาดบริษัทโรบินสันจำกัด เรียนเชิญคุณพลอยชมพูหวันแก้ว Head of Campaign Management and Credit Card บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนครับ เรียนเชิญคุณจักริดปัญญาโชติกุลครับ รองกรรมการผู้จัดการฝ่ายการตลาดประชาสัมพันธ์และกิจกรรมเพื่อสังคมบริษัทเซ็นทรัลฟู้ดรีเทลจำกัดในเครือเซ็นทรัลรีเทล เรียนเชิญคุณณัฐมนศาสตร์สาธิตครับ Head of Strategy and Corporate Branding บริษัท Central Marketing Group ซี เอ็ม จี เรียนเชิญครับคุณทารินอภิสารธนรักษ์ครับ Head of Calvin Klein Tommy G two thousand and New Brands บริษัท Central Marketing Group ครับ เรียนเชิญคุณรพัฒพรอัศานึกครับ Head of ซี อาร์ เอ็ม บริษัท Power Buy จำกัด และเรียนเชิญคุณพินิดาเพชรธนกุล ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดโรงแรมและรีสอร์ทในเครือเซ็นทาราครับ Joining us for this great shot with คุณมาร์คต้วน I believe that all the fans is, has missed you so much. <laughs> Counting day by day. Okay, at the middle, please.
อ่ะขออนุญาตครับผมด้านนี้ครับ
เชิญนะครับพี่พี่สื่อมวลชนมองตรงกลางได้เลยนะครับ Left hand side, please, a bit. Thank you.
โอเคขออนุญาตด้านนี้ครับผมด้านหลังนะครับขออนุญาตครับ
เหมือนเป็นกล่องของขวัญกล่องใหญ่ให้สมาชิก The One เลยนะครับวันนี้ขอบคุณจริงๆท่านผู้บริหารจาก The One และจาก Central The One Credit Card ด้วย เรียบร้อยไหมครับพี่พี่สื่อมวลชนครับ At the left hand side โอเคไหมครับ อีกนิดเดียวครับ About to finish, just a bit. โอเค พี่พี่สื่อมวลชนโอเคนะครับ คุณมาร์คครับ kindly remain with us alone, okay? <laughs> Just kidding. ขอบคุณผู้บริหารทุกท่านเลยนะครับ Thank you very much for joining us this great shot. คุณมาร์ค we have the solo shot, please. We'll still have the solo shot of yours here on the stage, yes. And then we'll have the group photo shot. Yeah, another one. Yeah, this is this one first. Yeah.
ครับโอเค ถ้าเกิดพร้อมนะครับ one two three. That's great. Can you strike the one post? <laughs> That's great, thank you. Okay, at the middle, at the center, please. Thank you. ได้ไหมครับ ได้ไหมครับ Okay, at the left hand side. Thanks to all the Thai media that collaborate with us so gracefully. The last shot is a selfie one. Yes, could you please turn around to Mark? Yeah, like this. เชิญพี่ๆสื่อมวลชนนะครับ โอ้ เห็นผู้บริหารทุกท่านเลยนะครับ ด้านหลังนะครับ Big smile. That's great. The one ด้วยฮะ the one ฮะ Can we have another the one pose? Yes, thank you. One, two, three. Big smile. Last one. One, two, three. Yay! The one day. Ladies and gentlemen, this is MarkTuan. Thank you very much. So appreciate it. Thank you. ขอบคุณพี่มาร์คมากๆ